มิสเตอร์อิซาโอะ เซคิกุจิ ประธานนิสสันประเทศไทย ต้อนรับมอเตอร์เอ็กซ์โปและส่งท้ายการฉลองปีที่ เจ็ดสิบ ของนิสสันในประเทศไทย ด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษ พร้อมเพิ่มทางเลือกของนิสสันนาวาร่า Black Edition ด้วยสีเทา Stealth Grey ใหม่ สำหรับผู้ที่ต้องการใช้ชีวิตในแบบที่ไม่มีใครกล้าคิดอย่างมีสไตล์ และถ้ากำลังมองหากระบะที่แข็งแกร่ง เข้ม ทนทานทุกสภาพการใช้งาน นิสสันพร้อมส่งข้อเสนอ สอง ต่อ เร้าใจกับหลากหลายทางเลือกที่เหมาะกับลูกค้า เช่น ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ เดือน และลุ้นรับส่วนลดพิเศษสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาท พร้อมเปิดโอกาสให้ลูกค้าเป็นเจ้าของรถยนต์นิสสันทุกรุ่นได้ง่ายกว่าเดิม และสัมผัสกับเทคโนโลยียานยนต์สไตล์นิสสันก้าวล้ำเพื่อคุณได้ทันที รับข้อเสนอพิเศษได้ทั้งในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง และที่โชว์รูมนิสสันทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า